สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับแล้วก็สามารถร่วมเป็นกำลังใจและสนับสนุนพวกเราได้นะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆให้กับพวกเรานะครับเมื่อวานนี้gold spot แม้ว่าจะปิดตลาดในแดนลบประมาณสัก1ดอลลาร์นะครับแต่ก็ขึ้นทำ all time high ได้ต้องมาดูว่าการที่ปิดเป็น doji แบบนั้นจะพักตัวแรงมากขนาดไหนนะครับหรือว่าพักตัวเล็กน้อยเพื่อจะไปต่อเป้าหมาย 2,700 ดอลลาร์ยังคงเป็นเป้าหมายของทุกที่เลยนะครับนักวิเคราะห์ต่างก็มองเป้าหมายระยะสั้นตรงนี้กันหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยเพิ่มเติมกับทางคุณพีระพงศ์วิริยานุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนบริษัทออสซิจำกัดนะครับมาดูมุมมองของทางคุณพีระพงศ์แล้วก็ทางออสซิกันว่าถ้าราคามันจะเลือกที่จะพักตัวนะครับจะลงไปได้ลึกขนาดไหนเป้าหมาย 2,700 ดอลลาร์ในปีนี้หรือว่าในสัปดาห์นี้มีโอกาสจะเห็นได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็คืนนี้มีการแถลงของเจอโรมพาเวลเองจะมีการส่งผลกระทบต่อราคาทองคำมากน้อยแค่ไหนพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์เลยครับสวัสดีครับคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อคืน gold spot ส่งสัญญาณชะลอตัวเล็กๆนะครับมีโอกาสย่อตัวไหมครับ
ภาพรวมตอนนี้นะครับ ตัว Gold Spot เองถือว่าปิดบวกมาต่อเนื่องหลายวันแล้ว
อืม
4-5 วันแล้วนะครับ
ครับ
การชะลอตัวมองว่านะครับอาจจะต้องรอปัจจัยที่จะต้อง เป็นปัจจัยที่เชิงลบจริงๆครับ ราคาทองถึงจะปรับตัวลงได้เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนแบบในส่วนของได้รับแรงหนุนหลักจากในส่วนของตัวดอลลาร์นะครับที่ปรับตัวอ่อนค่าต่อเนื่อง
อืม อือฮึ
นะครับ ฉะนั้นมองว่าในส่วนของ Gold Spot เนี่ยยังน่าจะมีโอกาสไปต่อได้อีกนะครับผมนะฮะตอนนี้257เอ้ย2670แล้วนะครับผมถ้าเบรกตรงนี้ไปเราอาจจะเห็น
อือฮึ อืม
all time high ที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
แต่อาจจะต้องระมัดระวังจุด overbought นิดหนึ่งเนาะจุดซื้อมากนะครับ
ครับ อือฮึ
ซึ่งตอนนี้มันก็เกิด super overbought ตรง time frame นะครับราย1วันแล้ว
อ่าฮะ
นะครับฉะนั้นอาจจะไปต่อได้อีกประมาณสัก อย่างเช่น 2,700 อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้อาจจะต้องให้ระวังนะครับผมอาจจะต้อง
อืม อืม
take profit บางส่วนอยู่ครับผมนะครับ
โอ้แต่ว่า overbought นี่ peak มาหลายวันนะคุณพีระพงศ์นี่เราบวกมาสี่วันสี่วันติดนี่ร้อยประมาณร้อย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 นิดๆนะครับ
ใช่
อ่าฮะที่บวกมาถ้าเกิดมันย่อตัวจะลึกไหมคุณพีระพงศ์หรือว่าล่อย่อนิดเดียวเราไปต่อ
ครับ ผมมองว่าในส่วนของการย่อตัวของราคาทองนับจากตรงนี้มันจะเป็นในลักษณะการย่อตัวเพื่อปรับตัวขึ้นต่อนั่นเองหมายถึงว่า
อืม
bottom จะไม่มีการต่ำลงจากก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งเราจะเห็นตัว
อือฮึ
bottom เนี่ยมันยกมาตลอดตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับผม
อืมอืม
จะมีลักษณะแบบ higher higher เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นในลักษณะเทรนขาขึ้นอยู่ฉะนั้นนะครับก็จะเป็นในลักษณะย่อเพื่อปรับตัวขึ้นต่อฉะนั้นอาจจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับของนักลงทุนครับ
อือฮึ คืนนี้ประธานเฟดออกแถลงไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่านะคุณพีระพงศ์
อาจจะ ดู direction ของประธานเฟดนะครับว่า
อืม
เขาส่งท่าทีอย่างไรนะครับในการลดดอกเบี้ยครั้งถัดไปนะครับ
อือฮึ
ซึ่งเรามองไว้แล้วว่านะครับโอกาสลดดอกเบี้ยน่าจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเดือนพฤศจิกายนและก็ธันวาคม
อือฮึ
นะครับแต่ตอนนี้ตลาดเหมือนคาดหวังไปเกินนะครับผมนะฮะตรงนี้เองนะครับถ้า
อืมอืม
แถลงการของคุณเจอโรมพาเวลเนี่ยนะครับได้ลดความน่าเชื่อถือหรือน้ำหนักที่จะลดดอกเบี้ย
อืม
สูงๆเนี่ยของนักลงทุนเนี่ยตรงนี้เราอาจจะเห็นราคาทองนะครับปรับตัวลงมาได้นะครับก็อาจจะเป็นจังหวะการเข้าซื้อ
อืม อืม
แต่นะครับถ้าส่งสัญญาณแบบเอยรอบหน้าโอเคอาจจะมีการลดด้วยมากกว่านั้นนะอะไรอย่างนั้นเน้นแบบเร่งความเร็วในการลดเลยเนี่ยอันนี้ราคาทองน่าจะไปต่อฉะนั้นผมมองว่าโอกาสที่จะเป็นในลักษณะนั้นน่าจะน้อยเพราะว่า
อืม อือฮึ อืม ครับ
ลดดอกเบี้ยรอบแรกเนี่ยก็เล่นยาแรงไปเลย 0.50
อืม <chuckles> ครับ
นะครับถ้าจะไปเล่นยาแรงอีกผมมองว่ามันจะเป็น ภาพลบในเชิงเศรษฐกิจของสหรัฐมากกว่า
อืม
นักลงทุนจะมองว่าเฮ้ยเศรษฐกิจสหรัฐจะชะลอตัวหรือไม่อะไรเงี้ยครับผม
อืมอืม
อาจจะเป็นเอฟเฟกต์เชิงลบของสหรัฐมากกว่าฉะนั้นการลดดอกเบี้ยครั้งถัดไปเนี่ยอาจจะเป็นได้แค่เต็มที่ก็ 0.25 นะครับแล้วก็ 0.25 นะครับเลี้ยงไปอีก2รอบภายในปีนี้
อืม อืม
นะครับ
แต่ว่าเฟดว่าทูเข้าไป 0.5 60% นะคุณพีระพงศ์
นั่นแหละครับผมเกรงว่าถ้าเกิดคุณเจอโรมพาเวลพูดคืนนี้แล้วตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันลดลงเนี่ยตรงนี้อาจจะทำให้ราคาทองย่อลงมาได้ครับผม
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
นะ
PCE พรุ่งนี้ล่ะจะส่งผลไหมคุณพีระพงศ์
ครับ PCE ก็ยังมองว่าเงินเฟ้อน่าจะ ชะลอตัวอยู่ประมาณนี้แหละ range นี่แหละนะครับผมก็จะยังไม่ไปไหนนะครับแต่ว่าสำคัญไหมสำคัญจะต้อง
อืมอืมอืม
track กันอีกทีว่าตัวเลขมันกระโดดจากตัวเลข คาดการณ์
อืม
มากน้อยแค่ไหนถ้ามันแบบอยู่ๆแบบ เงินเฟ้อนะครับปรับตัวชะลูดสูงขึ้นอะไรเยอะๆแบบนี้นะครับ
อืมอืมอืม
ก็อาจจะทำให้เฟดเนี่ยอาจจะต้องไม่จำเป็นต้อง เร่งลดดอกเบี้ยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นมุมต่อลบทองนะครับแต่ว่าถ้าเกิด
อืม ก็เป็น ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเนาะที่อาจจะทำให้เฟดมีการพิจารณาได้ว่าแบบเดือนหน้า
ครับ
จะปรับลดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไอ้เดือนพฤศจิกายนใช่ไหม
ใช่ถ้าเราดูในส่วนของแถลงการณ์ของเฟดเนาะเขาก็บอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจ ต่อจากเนี้ยมันจะเป็นคีย์หลักละเขาไม่ได้ดำเนินนโยบายดอกเบี้ยตามที่เขาวางไว้นะแต่ว่าเขาจะต้องดูตัวเลขแบบเนี้ยประกอบ
อืม อืม
ก่อน meeting ทุกครั้งนะครับฉะนั้นตัวเลขหลังจากเนี้ยสำคัญหมดเลยนะครับฉะนั้น
อืม อือฮึ
ปัจจัยระยะสั้นก็มองว่าประมาณสัก สองทุ่มยี่สิบ เนี่ยอาจจะต้องฟังคุณเจอโรมพาเวลนะว่าเขาให้น้ำหนักเชิงทางไหนมากกว่ากันในการ
อืม 20:30 อืม
เกี่ยวกับนโยบายดอกเบี้ยในอนาคตนะครับผม
อือฮึ ผมทายว่าก็แกก็คงกักเหมือนเดิมอะ <chuckles>
ครับ ใช่ผมก็มองว่ากักเหมือนเดิมนั่นแหละครับ
อาเนาะ กลยุทธ์การลงทุนให้ยังไงดีครับคุณออสซิส
<laughs> ใช่ กลยุทธ์การลงทุนก็ยังมองว่าถ้าเกิดนะครับมีการจังหวะย่อตัวลงไปเยอะๆเนี่ยอาจจะเก็บของบ้างอะไรเงี้ยครับผม
อืม แถวไหนอะครับ
แต่ว่าถ้าเกิด มันไปจ่อสมมติวันนี้มันเบรก2670ขึ้นไปได้นะครับเราอาจจะไปรอขายที่ประมาณสัก2,700เนี่ยเป็นจุดขายทำกำไรออกมาก่อนเพราะว่าจุดนี้ก็คือ
อืม อืม
super overbought ละอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
แล้วก็มารอเก็บของรอบใหม่ได้นะครับ
แถวไหนครับเก็บของ
ก็มองว่ายังไงเสร็จแล้วมันก็น่าจะมีจังหวะการชะลอตัวลงมาอยู่แล้วครับผมนะในการรอบการขึ้นแต่ละครั้งครับ
อือฮึ แถวไหนดีอะครับ
สำหรับส่วนของ
ย่อตัวย่อตัวแถวไหนดีครับประมาณสักเท่าไหร่2650เห็นไหมครับ
ผมยังมองว่า2650คือคีย์หลักนะครับแล้วก็แต่โซนหน้าเก็บของจริงๆน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
2,035 ถึง 2,020 2,635 2,625เนี่ยน่าจะเก็บของที่ดีที่สุด
635
best zone ตรงเนี้ยน่าจะเข้าซื้อ
อือฮึ
นะครับดีจุดดีๆเน้นๆน่าจะจุดนี้ถ้าหลุดจาก265
ครับ
2650ลงมาครับ
อืมอือฮึ
ส่วน fundamental ถ้าพูดถึงระยะยาวนะฮะระยะยาวๆหน่อยก็ยังมองว่านะครับไซเคิลลดดอกเบี้ยเนี่ยมันเพิ่งเริ่มนะครับ
อืมอืม
แล้วก็อาจจะยังต้องลดดอกเบี้ยไปจนถึงปีหน้าและถึงปี68ด้วย
อืม
ฉะนั้นยิงยาวเลยครับในส่วนของตัว fundamental ล่ะที่จะหนุนราคาทองเนี่ยนะครับผม
อือฮึ
ก็ยังมองว่าน่าจะมีสิทธิ์ไปเห็น 2,700 ถึง 3,000 เหรียญ
ครับ
นะครับ
อือฮึ
ในปลายปีนี้หรือปีหน้าก็ยังมองว่าระยะยาวเนี่ยยังมองว่าทองยังไปได้เรื่อยๆอยู่
ครับ
ฉะนั้นก็นะฮะก็ยังมองว่าเป็นปีที่ เนี่ยรีบเก็บของอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผม
ครับทองไทยล่ะครับ
ทองไทยอาจจะเป็นในลักษณะการปรับตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปมากกว่า
ครับอือฮึ
เนาะ อย่างเช่นเงินบาทก็แข็งค่าที่สุดในรอบ 19 เดือนนะครับก็จะเป็นปัจจัยขัดขวางไม่ให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวสูงนะครับ
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็ยังมองว่ายังได้เรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนของทองไทยแต่ว่าอาจจะได้ขึ้นไม่ได้เยอะนะครับอย่างที่ใจหวังไว้อันนี้ก็อาจจะ
อืม อืม
ทำให้นักลงทุนที่ลงทุนทองคำแท่งอาจจะขัดใจนิดนึงแต่ว่าขึ้นไหมขึ้นแต่ว่าค่อยๆ ขยับขึ้นทีละน้อยทีละน้อยนะครับผม
อืมอืม
ตอนนี้ก็ 41,174 แล้วนะครับถ้าเราเก็บของตรงประมาณ
อือฮึ
40,000 ต้นๆเนี่ยซึ่งเป็นแนวรับหลักๆเราก็น่าจะได้ profit หลายหลายบาทแล้วครับผม
อืมจะหลุด41,000ไหมครับย่อตัว
41,000 ถ้า ยังผมมองว่า 41,000 เนี่ยน่าจะยังมีโอกาสเห็นอยู่ครับ
อืมยังไม่หลุดเนาะ
ใช่ใช่ยัง
แล้วซื้อได้ไหมซื้อได้ไหม41,000หรือว่าจะสูงไปละ
ผมมองว่าถ้าเกิดเป็นระยะสั้นอะซื้อได้แต่ระยะยาวผมมองว่าสักประมาณสัก2635 2625เนี่ยหรือต่ำกว่า40,000 41,000ประมาณสัก40,800 40,900เนี่ยน่าเก็บของมากกว่า
อืม
นะครับเดือนนี้ทั้งเดือนก็
เป้าระยะสั้นนะครับ
อะไรนะครับ
เป้าระยะสั้นเท่าไหร่ครับ ทองไทย
เป้าระยะสั้นก็ยังมองว่า2470เออ2670
อือฮึ
นะครับที่เดิมนะครับ
อยู่เท่าไหร่ครับทองไทยเท่าไหร่ครับ
ทองไทยประมาณการไว้ว่าอยู่ที่ประมาณสัก สี่ 41,150
อ๋อก็ใกล้ๆนี่เองเนาะใกล้ๆนี่เอง
นะครับผม ใช่ ใช่ครับผม
อือฮึแต่เป้ายาว
นะครับถ้าดู เป้ายาวก็ 2,700 ครับผมอีก300 บาทนะครับผม 30 เหรียญ
อ่าฮะ ครับ
นะครับก็ยังมองว่าประมาณสัก41,450 นะครับผมนะก็อาจจะเป็นช่วง
อืม
take profit นะครับผม
อืมโอเคได้ครับขอบคุณมากครับคุณวีพงศ์ครับ
ครับ ครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับต้องมาดูแล้วครับว่าการปิดทางเทคนิคของราคา gold spot เมื่อคืนนี้ทำให้ราคาพักตัวลงหรือเปล่านะครับเพราะว่าคืนนี้เองปัจจัยที่จะกดดันราคาทองคำก็ยังพอมีบ้างนะครับโดยเฉพาะถ้อยแถลงของเจอโรม พาวเวลหากออกมาระบุว่าไม่มีการปรับลดดอกเบี้ย 0.5% ในการประชุมข้างหน้าตัวนี้อาจจะเป็นแรงกดดันได้นะครับนอกจากนี้ยังมีตัวเลขของ GDP แล้วก็ตัวเลขของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ก็ถือว่าสำคัญพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าไฮไลท์อีกตัวนึงก็คือ PCE นะครับดัชนี PCE ในวันพรุ่งนี้ซึ่งอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้ราคาทองคำพุ่งแรงหรือว่าปรับลดลงได้นะครับส่วนทองคำไทยเรื่องของเงินบาทยังคงสำคัญนะครับจับตาดูว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะทำอะไรกับค่าเงินบาทบ้างนะครับเพราะปัจจุบันเองก็แข็งค่ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่คุณพีระพงศ์ วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนบริษัทออสซิจำกัดได้ให้ไว้นะครับยังไงก็ต้องลองมาดูว่าทองคำจะเคลื่อนไหวยังไงต่อไปในหลังจากนี้นะครับแต่แนวโน้มคุณพีระพงศ์บอกแล้วครับว่ายังดูดีเสมอนะครับทั้งทางเทคนิคแล้วก็ทางปัจจัยด้านของข่าวสารนี่คือข้อมูลที่ GoAround อยู่ยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ